โอเคมา let's go.
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
โอเควันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ดีใจมากครับผมแล้วก็จริงๆเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานแพรวงานให้แรงบันดาลใจแบบเนี้ยครับผมคือด้วยความที่พวกเราแบบว่าเป็น trainee มาแล้วก็แบบผ่านอะไรกันมาเยอะครับแล้วก็ต้องการได้รับแรงบันดาลใจจากแบบคนรอบตัวมากแล้วพอได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแบบนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็
เรารู้สึกว่าเราอยากให้
ชอบมาก เสาวิญญาณเอามือออกจากเสาวิญญาณไม่ใช่เสาวิญญาณ
เสาวิญญาณ
วิญญาณเหรอ
เสาวิญญาณคืออะไร
อ่ะ เราอยากให้แบบว่าแรงบันดาลใจอะไรให้กับว่าคนอื่นบ้างคะ
ผมรู้สึกว่า ตอนนี้เหมือนคนไทยครับผมเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนแบบว่ามีความสามารถเก่งมากๆแล้วก็ แบบว่าเหมือนยังไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ครับผมแต่ว่า เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือน ออกมาทำสิ่งที่ชอบโดยที่ไม่มีข้อแบบว่าข้อกังขาใดๆแบบว่าไม่มีข้อแม้อะไรแบบว่าจะมีพวกเราคอย support อยู่เสมอว่าต้องการจะทำอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างวันนี้เนาะ PERSES มาแบบว่าจัดเต็มมาก5เพลง เป็นไงบ้างคะวันนี้พลัง
ครับ
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยครับ เพราะว่า แฟนๆก็มารอพวกเราตั้งแต่เช้าเลยตอนที่พวกเรา sound check พวกเราก็เห็นว่าแบบมีคนเริ่มมากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าร้องไปพร้อมๆกับพวกเราตลอดทั้งโชว์เลยครับผม
ฝากแบบว่าให้กำลังใจทุกคนหน่อยละกันค่ะ
ครับอ่ะพี่เนก่อนแล้วกัน
อันเน
<laughs> ครับผมก็ พวกเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าแบบว่ากำลังจะทำอะไรอยู่นะครับ ไม่ว่าแบบขอให้ทุกคนแบบว่าทำรักในสิ่งที่ทำแล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำครับ อาจจะมีวันที่ท้อบ้างหรืออะไรบ้างเราก็จะอยู่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองครับผม
อ่ะแบบงานของเราหน่อยเนาะเป็นไงบ้างคะซิงเกิลสี่นี่คือโอ้ปังมาก
ครับ
ครับก็
ก็
ซิงเกิลที่สี่ของเราน่ารักน้อยลงหน่อยก็น่ารักครับผม แฟนๆไม่ใช่พวกผมนะพวกผมก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นครับ
เล
ไม่ก็
ย
ดีใจที่ได้ทำเพลงแบบนี้ครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเพลงน่ารักน่ารักแบบนี้ครับเพราะว่า3เพลงที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่ว่า ออกแนวดุๆเท่ๆหน่อยครับแต่พอได้ลองทำดูเราก็รู้สึกว่าหรือว่ามันเป็นทางของเราหรือเปล่า
เพราะว่าเราน่ารักนี่เหรอ
ผมว่าก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
เพื่อนๆน่ารักครับ
ขอบคุณครับ
แล้วจะมีแบบว่าข่าวลงข่าวลืออะไรบอกอะไรไหมคะ
ข่าวลงข่าวลือเหรอครับ
ข่าวดี
ข่าวดี
ข่าวดีข่าวดี
เขาเรื่องอะไร ข่าวลืออะไรเมื่อกี้
ข่าว ข่าวดีข่าวดี
ตั้งแต่เสาวิญญาณอะไรเงี้ย
ข่าวดี
อ่ะ
<laughs> ข่าวดีก็เป็นเรื่องของอัลบั้มของพวกเราครับที่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วจริงๆผมพูดว่าใกล้มามากขนาดนี้แล้วทุกคนก็
ใกล้มากๆครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอให้ทุกคนติดตามทาง Official ของพวกเรา PERSES นะครับแล้วก็ G-Day ครับ
แล้วอย่างเราสองคนเพิ่งเป็นเฟรชชี่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับชีวิตเฟรชชี่ครับก็มีเริ่มมีเพื่อนๆแล้วครับไม่ต้องห่วงครับเพราะมีพี่ชายคนหนึ่งครับในวงครับเขาเป็นห่วงผมมากเลยครับว่ากลัวผมไม่มีเพื่อนเพราะผมเป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริง
มีใช่ไหม
ผมบอกเขาแล้วครับว่าผมมีเพื่อน10 กว่าคนแล้วครับ
โอ้
เอามาพี่หลักเป็นไงบ้างคะ
ของผมก็สนุกมากเลยครับที่มหาลัยตอนนี้ก็กำลังคึกคักเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมก็เลยมีแบบกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมายเลยผมก็ได้แบบว่ามีไปส่วนร่วมไปช่วยกับเพื่อนๆช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าเอองานเริ่มเยอะละเริ่มที่ทุกคนบอกเราว่าเอองานมันจะเยอะใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเข้ามหาลัยแต่ว่าก็สนุกดีครับผมแบบชอบมาก
เริ่มตีกันละ
แล้วพี่ๆห่วงไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าเราต้องทำเตรียมทำอัลบั้มด้วยใช่ไหมแล้วก็น้องๆต้องเข้ามหาลัย
เอาจริงก็เป็นห่วงประมาณหนึ่งครับแต่ผมว่าน้องน่าจะจัดการตัวเองกันได้อยู่แล้วแล้วก็เหมือนพวกเราตั้งแต่ตอน train มาแล้วเราก็ต้องเหมือนน้องเขาเคยเรียนมาแล้วก็ train ไปด้วยแล้วครับผมก็ผมเชื่อว่าน้องทำได้ หรือเปล่า
ทำได้สิ
เออ
ได้
เล่าถึงที่ไปไต้หวันล่าสุดมาหน่อยสิเป็นยังไงบ้างคะไปโชว์ความปังมา
ก็สนุกสนานนะครับเพราะว่าเราก็เตรียมโชว์ไปค่อนข้างที่จะแบบ มีโชว์ใหม่ด้วย แล้วก็เหมือนได้แบบว่าได้เจอเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่ไฟ passion เรามันแบบ
เหมือนลูกชน
ลุกโชนขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเราก็ได้ไปเจอโปรดิวเซอร์ครับ writer ของ
ของ
บรูโนม
บรูโนมาค
บรูโนมา
า
รับก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเขาก็ทำนานอะนะเราแล้วเราได้จับมือได้ say hi กันแบบรู้สึกว่าโหนี่แหละคุ้มแล้วที่มาไต้หวันครับแล้วก็มีแฟนๆไต้หวันมาให้กำลังใจด้วย แล้วก็มีแฟนๆชาวไทยไปร่วมให้กำลังใจด้วยครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
แล้วอย่างเพลง That's What I Like ที่เราเอามาแบบว่า performance กันเออเป็นยังไงบ้างพอได้ไปโชว์ที่นู่นด้วย
จริงๆก็อย่างที่พี่กิตบอกครับพอเป็น That's What I Like ตอนแรกคือพวกเราอ่ะไม่ได้คาดว่าจะไปเจอกับโปรดิวเซอร์ที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอไปก็คือรู้สึกขอบคุณตัวเองที่แบบว่า perform เต็มที่มากตอนนั้นคือเหมือนคือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันดีแต่มันเราอยากทำให้มันดีด้วยแบบว่า What am I talking about
<laughs>
คือหมายถึงว่าเราแบบมันเป็นสิ่งที่เราแบบทำทุกครั้งก่อน
One two three
ทำอยู่แล้วใช
ขึ้นเวทีอยู่แล้วว่าแบบพวก่เราจะไปสนุกให้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบว่าตั้งใจว่ามันจะต้องเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกเราแค่แบบให้ตัวเองมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะออกมาดีเอง ซึ่งผลตอบรับมันก็คือเหมือนแบบที่เขาว่าไว้เลยครับว่าแบบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมพอแบบ
ฟูมาก
ใช่
สุดๆครับ
ครับ
เตรียมมา cover เพลงอะไรกันต่อนะ
อะไรนะครับ
เตรียมมา cover เพลงอะไรกันต่อ
cover เพลงอะไรกันต่อเหรอครับ
อืม
เอาเพลงแบบว่ามาขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อ
แบบอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็
แฟนๆว่าอยากฟังกันหรือ
ใช
ใช
เปล่า
่
่
ใช่ครับ
ถ้าแฟนๆอยากดูพวกเราพร้อมที่จะทำให้เสมอ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวมีเตรียมมั้งครับเพราะว่าเราก็ต้องมีโชว์ใหม่
<laughs> เรามีเตรียมไว้ใช่
ครับผม
เลย
เฮ้ยต้อง spoil แล้วล่ะเตรียมอะไร
เออ
เตรียมโชว์ครับ
เตรียมโชว์
เตรียม